มันง่ายลงทุนต่ำยอดขายมันเกินคาดมากๆเลย ครับ สวัสดีครับ ผมดีเจเบียร์คิมหันนะครับ เป็นเจ้าของชิกกี้ชิกสาขาตลาดนายใหญ่ครับ เชื่อมั่นในตัวของแบรนด์นะครับ แล้วก็คุณภาพของสินค้านะครับเลยคิดว่าชิกกี้ชิกน่าจะตอบโจทย์สำหรับการเลือกที่จะลงทุนครับ สินค้าที่ลูกค้ามาก็จะต้องสั่งก็คือไก่ป๊อปทั้งป๊อปป๊อปแล้วก็ตรงทั้ง spicy pop ครับ วิธีการทอดก็ง่ายมากๆเลยนะครับ หยิบออกมาจากตู้แช่นะครับ เข้าลงหม้อทอดได้เลย แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2-5 นาทีก็สามารถเสิร์ฟกับลูกค้าได้เลยครับ ต้องยกให้เป็นแบบเบอร์ต้นๆของแฟรนไชส์ที่มีหลังบ้านที่คอย support เราแบบดีเยี่ยมนะ แก้ปัญหาให้เราได้อย่างตรงจุด เขามีแอป Delivery ว่าไม่ต้องถ่ายรูปเองชิคกี้ชิคเขามีภาพอยู่แล้ว เขามีข้อมูลอยู่แล้ว ทุกอย่างคือหลังบ้านทำให้หมดเลย พี่ก็แค่มาร้านและเปิดแอป และพี่ก็สามารถที่จะสร้างยอดขายให้พี่ได้เลยครับ ก็สามารถที่จะบอกเราได้เลยว่าเราสามารถที่จะคืนทุนภายในระยะเวลากี่เดือน บอกได้เลยว่าอยู่ตรงนี้มาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยคืนทุนแล้ว ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาชิกกี้ชิกสาขาตลาดนายใหญ่กันได้นะครับ อยู่บนถนนเลียบคลอง2นะครับเขตคลองสามวานะครับ มาซื้อสินค้าของชิกกี้ชิกกันได้นะครับแล้วรับรองว่าคุณจะอร่อยไปกับสินค้าที่มีคุณภาพจากชิกกี้ชิกครับ